พี่เอบอกว่าพี่เอทำได้แก้ปัญหาน้ำท่วมได้แก้รถติดได้ ทำยังไง
ผู้ว่าในอดีตนะครับสิ่งหนึ่งที่เขาไม่มีครับพี่โอพี่วีวันนั้นห้าปีสิบปีที่แล้วไม่มีเทคโนโลยีที่พิสูจน์ได้เหมือนทุกวันนี้
หนึ่งเทคโนโลยี
อืม
ใช่ไหมครับ
นำเทคโนโลยีมาใช้
เพราะงั้นแล้วเวลาสี่แยกก็มีตำรวจไปกดแบบนี้
อ่า
กดไปพอพ้นแยกนี้ไปติดแยกหน้า
อ่า
พอเปลี่ยนคนมันโอ้ไม่รู้คือมันเกินมันสมองมนุษย์อะไรที่เทคโนโลยีทำแทนคนได้
เออ
ควรจะทำไปแล้วครับจริงไหมครับ
โอ
เอาเทคโนโลยีมาใช้
เออ
วันนี้ระบบอำนวยการจราจรเขาใช้ระบบอัตโนมัติ เอ ไอ มาแล้วหลายเมืองทั่วโลกเช่นเดียวกันน้ำท่วมเดินมาห้าสิบเขตรู้เลยครับพี่โอพี่วี
ครับ
ปัญหาอยู่ที่การเปิดปิดประตูน้ำและเครื่องสูบน้ำสังเกตไหมแถว
ใช่
ใช่ใช่ใช่
แถวเนี้ยแถวแถวเนชั่น
เออ
ตู้มเดียวท่วมเลย
ใช่
เออ
สิบห้านาทีน้ำท่วมแล้ว
เต็มที่เลย
ฉะนั้นถ้าเกิดใช้คนสิบห้านาทีขี่มอเตอร์ไซค์มามาไขเครื่องสูบน้ำเอาแบตเตอรี่มาไม่มีทาง
อ๋อ ไม่มี automatic
แต่รถของเราทุกคน หรือท่านผู้ชมเวลาฝนตกมาหยดที่กระจกปั๊บ
ลงทันทีเลย
นะครับที่ปัดน้ำฝนทันทันทีเลย
อืม อืม
ตรงนี้กรุงเทพผู้ว่าคนนี้
อ๋อ
ได้เปรียบแต่ก็ต้องใช้เทคโนโลยีนะครับในการเปิดปิดประตูน้ำระบบเครื่องสูบน้ำให้สอดประสานกันก็จะช่วยประทังปัญหาน้ำท่วมรอระบายได้ในระยะสั้น
เดิมพันของสุชัชวีรอบนี้จะเป็นเดิมพันของพรรคประชาธิปัตย์ครับ
ครับ
เรามาคำถามที่ประชาชนตั้งคำถามกับผู้สมัคร รับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากทม
อ่ะเก้าคำถาม
พี่วีคำถามแรก
กับดรเอสุชัชวีนะครับอันแรกเลยดรเอปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในกทมที่ต้องแก้ไขเร่งด่วนคืออะไรแล้วจะแก้อย่างไร
อืม เออ
ยากไหมกว้างไหม
ตอบได้ทันทีครับคือลงมาห้าสิบเขตแล้วฮะพี่วีพี่โอ
ครับ
ท่านผู้ชมครับบอกได้เลยว่าวันนี้ถ้าเกิดโควิดยังติด สองสาม หมื่นคนหรือมากกว่า
อืม
จะไม่มีอะไรดีเลย
อ๋อ
อ่า
งั้นแล้ววันนี้ที่ติดมากที่สุดก็คือในกทมตั้งใจเลยครับสิ่งแรก เมื่อเป็นผู้ว่ากทมก็คือการลงไปจัดการกับโควิดแบบสุดชีวิตเลย
อ่า
อืม
แล้วพี่ๆทั้งสองรู้ไหมครับว่าถ้าเกิดโควิดดีขึ้น
ครับ
เศรษฐกิจดีขึ้นทันที
อ่าจะตามมา
อ่า
เพราะว่าคนไม่ต้องหยุดงานคนก็ได้งานทำ
ครับ
อ่า
ใช่ไหมครับสองคือนักท่องเที่ยวกลับมา
ครับ
ชัดๆเลยสามหมอพยาบาลบุคลากรสาธารณสุขจะได้ไปช่วยผู้ป่วยเรื่องอื่น
อืม
เออ
และสี่พี่ๆรู้ไหมว่ากทมทุ่มงบไปกับโควิดเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
ถ้าเกิดมหาศาลเลย
อ่า
อืม
นะครับถ้าเกิดว่ากทมโควิดดีขึ้นงบจำนวนนี้จะได้ไปดูแลเรื่องอื่นที่จำเป็นเหมือนกัน
ตำแหน่งเงิน
แต่ตอนนี้รัฐบาลก็กำลังบอกว่าโรคโควิดจะเป็นโรคประจำถิ่นแล้วพี่เอ เพราะฉะนั้นกระบวนการจัดการว่าเรื่องของไวรัสโควิดจะเป็นกระบวนการเจอแจกจบ
ไม่ใช่เลยพี่โอ
อืม
พี่โอพี่วีรู้ไหมผมเนี่ยไปที่ชุมชน
ครับ
ผมเจอคนเสียชีวิตต่อหน้าต่อตามาแล้ววันนี้ไม่ใช่เลย
อืม
ผมรู้เลยนะวันนี้ทุกคนพี่น้องคนใกล้ตัวเป็นโควิดเยอะแยะไปหมด
ครับ
ครับ
และกลุ่มเปราะบางกลุ่มเสี่ยงวันนี้การตอบสนองยังช้าไป
ครับ
และบุคลากรทางการแพทย์อสสไม่ได้รับการอบรม
อืม
ระบบการติดต่อเชื่อมโยงนะครับ
อืม
อืม
ระบบออนไลน์ต่างๆก็ยังไม่ใช่
ครับ
รวมทั้งเดี๋ยวนี้ใครติดก็ไปติดคนอื่นอีก
ครับ
แทนที่ศูนย์บริการสาธารณสุขที่อยู่ใกล้บ้านหกสิบ เก้าแห่งศูนย์ย่อยเจ็ดสิบแปดแห่งมีพื้นที่
ครับ
วันนี้ต้องกันไว้ดูแลผู้ป่วยโควิดด้วยเพราะผมย้ำนะครับพี่ๆเรื่องโควิดมันคือเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
ต่อมา
ข้อ ข้อที่สองเนี่ยโอ้โหนี่เหมือนกับการวิเคราะห์ตัวเองเลย
อืม
จุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองในการลงสมัครผู้ว่าครั้งนี้อยู่ตรงไหนครับ
อ่า
โอ้โหต้องวิจารณ์ตัวเองนะเนี่ย
อ่า
<laughs> จุดแข็งก่อนฮะ
ขอบคุณพี่ๆฮะ คือผมมาสมัครงานพี่โอพี่วี
ครับ
งานผู้ว่ากทมมันเป็นงานเฉพาะนะครับ
ครับ
มันไม่ใช่งานแบบการเมืองการเมืองเลย
อืม
ผมเปรียบเทียบง่ายๆมาสมัครงานเป็นพ่อบ้าน
ถูกถูก
เพราะเราต้องดูแลลูก วันนี้เด็กกทมกินอิ่มไหมหลักโภชนาการเป็นอย่างไร
อ่า อ่า
ครับ
นะครับ โรงเรียนเป็นอย่างไรบ้างนะครับเขาได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพใกล้บ้านเขาหรือเปล่า
อืม อืมอ่า
และยังต้องมีความรู้เรื่องงานช่างนะเพราะกทมนี่เหมือนกับบ้านหลังโต
อ๋องานจ้าง
เพดานก็จะพังลงมาน้ำก็จะเข้าบ้าน
โครงสร้างต่างๆอืม
โครงสร้างบ้านมันพังไปหมด มันก็เลยเป็นงานเฉพาะที่เหมือนเป็นพ่อบ้านและก็ต้องมีความรู้เรื่องงานช่าง
เรื่องช่างด้วย
ครับ
พี่ๆก็ทราบว่าผมมีโอกาสทำเครื่องมือแพทย์
อ่าใช่ใช่
ซึ่งช่วยพี่น้องประชาชนได้เห็นว่าไทยทำไทยใช้ไทยรอดและสร้างโรงพยาบาล
ทำโรงพยาบาล สร้างโรงพยาบาล
ครับ
และก็เป็นช่าง
อืม
วิชาชีพจริงๆก็คือวิศวกรซึ่งจบมาทางด้านที่เกี่ยวกับดินกับน้ำมัน
ครับ
อ่า
ก็เกี่ยวกับกทมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดแข็ง
นี่เป็นจุดแข็ง
จุดอ่อนล่ะ
จุดอ่อน
จุดอ่อนแน่นอนครับ หลายคนไม่เชื่อ
เออ
เอา
หลายคนไม่เชื่อ ว่าทำได้
ทำไมอ่ะ ก็มันมันพิสูจน์แล้วที่มหาลัยอะไรมันพิสูจน์
นี่ต้องขอบคุณพี่วีที่พี่วีว่าเพราะไปพูดเองก็ไม่ได้คนก็ว่าโม้
อ่า
ทั้งทั้งที่นโยบายและสิ่งที่พูด
เอา
อย่างที่พี่ว่าคือสิ่งที่ผมเคยทำสำเร็จมาแล้วเพราะงั้นตรงนี้หลายคนเขาไม่เห็นก็บอกโอ้เป็นไปไม่ได้ทำไม่ได้
อืม คือภาพภาพ
แต่ได้จริงทำมาแล้ว
คือ จุดอ่อนคือคนไม่เชื่อว่าจะทำได้ต่อมาคำถามที่สามพี่วี
เอาเปียวว่าไงครับ
คุณคิดอย่างไรกับปัญหาโลกแตกของกทม
โอ้โห เรื่องใหญ่ปัญหาโลกแตกจริง
รถติดกับน้ำท่วมที่เป็นนโยบายของผู้สมัครในการนำมาหาเสียงแต่ไม่มีใครแก้ได้เลย
อืม
คุณคิดยังไง
เสนอมาหลายยุค
อืม
นี่นี่ไงก็เกี่ยวกับคำถามที่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะตั้งแต่เกิดมานะครับจนเรียนหนังสือโตทำงานมีลูก
อืม
รถก็ยังติดน้ำก็ยังท่วม
ใช่ใช่
เหมือนเดิม
นะครับเพราะเวลาพูดอะไรไปคนก็บอกไม่จริงทำไม่ได้
อ๋อ
คำถามนี้ผมจะถามกลับไปที่ทางบ้าน
อ่า
ถามว่ากรุงโตเกียวเมืองที่ทุกคนชอบแล้วก็เคยไปกัน มีประชากรมากกว่ากรุงเทพสามเท่า
ครับ
พี่โอพี่วีสี่สิบล้านคน
ต้อง
อ่า
มีความหนาแน่นมากกว่ากรุงเทพสามเท่า
อ่าฮะ
นะครับ มีพายุฝนหนักกว่ากรุงเทพเยอะ
โอ้
เจอไต้ฝุ่น เจ็ดถึงสิบสอง ลูกนะครับและมีรถยนต์เพราะเขาทำรถเองได้ราคาถูกถามสักคำนะครับรถติดไหม
ครบ
ไม่ค่อย
ไม่ติด
ไม่ค่อยแล้วกัน
น้ำท่วมไหมไม่ค่อย
ไม่
เออ
พี เอ็ม สองจุดห้า สองจุดห้า มีเยอะไหมไม่ค่อย
ไม่เยอะ
แล้วในเมืองที่เขามีปัญหาวิกฤตมากกว่าเราเขายังทำได้เลยแล้วทำไมปัญหาน้ำท่วมรถติดกทมจะทำไม่ได้
พี่เอบอกว่าพี่เอทำได้แก้ปัญหาน้ำท่วมได้แก้รถติดได้ ทำยังไง
ผู้ว่าในอดีตนะครับสิ่งหนึ่งที่เขาไม่มีครับพี่โอพี่วี วันนั้นห้าปีสิบปีที่แล้วไม่มีเทคโนโลยีที่พิสูจน์ได้เหมือนทุกวันนี้
อ่ะ หนึ่งเทคโนโลยี
อืม
ใช่ไหมครับ
นำเทคโนโลยีมาใช้
เพราะงั้นแล้วเวลาสี่แยกก็มีตำรวจไปกดแบบนี้
อ่า
กดพอพ้นแยกนี้ไปติดแยกหน้า
อ่า
พอเปลี่ยนคนมันโอ้ไม่รู้คือมันเกินมันสมองมนุษย์
มีนะบางบางบางปีบางช่วงเอาจ่าเฉยไปยืน
อ่า นี่นี่นี่
ใช่
เทคโนโลยีไหมล่ะ
นี่มีอย่างนี้ด้วยนะเอ่อท้องที่นี้เป็นเขตผมสอนอผม
อ๋อข้ามไป
มันไส้คุณผมไม่ไปกดได้ผ่าน
ใช่ครับใช่ใช่
ข้ามไปเหรอ
ก็ก็ไปติดไปติดแยกพี่วี
อ่ะแล้วคุณจะแก้ยังไง
เออ
เห็นไหมครับอะไรที่เทคโนโลยีทำแทนคนได้
เออ
ควรจะทำไปแล้วครับจริงไหมครับ
โอ้
เอาเทคโนโลยีมาใช้
เออ
วันนี้ระบบอำนวยการจราจรเขาใช้ระบบอัตโนมัติ เอ ไอ มาแล้วหลายเมืองทั่วโลกและประสบความสำเร็จ
เออเอออันนี้ได้
นะครับ ก็ แบบนี้มันก็มั่วไปใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันน้ำท่วม เดินมาห้าสิบเขตรู้เลยครับพี่โอพี่วีปัญหาอยู่ที่การเปิดปิดประตูน้ำและเครื่องสูบน้ำ
ครับ
อุ้ยถ้าปัญหามีแค่นี้นะผู้ว่ากี่สมัยเนี่ยแปดปีผู้ว่าอัศวินทำได้แล้วคุณสุขุมพันธ์ก็อีกห้าปีทำได้แล้ว
อ๋อ
เพราะอะไรไหมครับเพราะยังใช้คนอยู่
โอ้
นะครับแล้วฝนในกรุงเทพมันไม่เหมือนเดิมพี่โอพี่วีสมัยก่อนมันตกกระจาย
อ่า
อ๋อเหรอ
แต่เดี๋ยวนี้มันตกแบบตู้มสิบห้านาที
อ๋อเหรอ
อ๋อใช่
นี่ไม่รู้นะเนี่ยเพิ่งรู้เมื่อก่อนมันกระจายนี่
ใช่
มันโฟกัสเลยเหรอ
มันมันตกไปกระจาย
ตุ้มตุ้มเลย
เดี๋ยวนี้มันตู้มสังเกตไหมแถว
มันโฟกัสเลยเหรอ ใช่ใช่ใช่
แถวเนี้ยแถวแถวเนชั่น
เออ
ตู้มเดียวท่วมเลย
ใช่
เออ
สิบห้านาทีน้ำท่วมแล้ว
เต็มที่เลย
ฉะนั้นถ้าเกิดใช้คนสิบห้านาทีขี่มอเตอร์ไซค์มามาไขเครื่องสูบน้ำเอาแบตเตอรี่มาไม่มีทาง
อ๋อ ไม่มี automatic
แต่รถของเราทุกคน หรือท่านผู้ชมเวลาฝนตกมาหยดที่กระจกปั๊บ
ลงทันทีเลย
นะครับที่ปัดน้ำฝนทันทันทีเลยตรงนี้กรุงเทพผู้ว่าคนนี้
อืม อืม
อ๋อ
ได้เปรียบแต่ก็ต้องใช้เทคโนโลยีนะครับในการเปิดปิดประตูน้ำระบบเครื่องสูบน้ำให้สอดประสานกันก็จะช่วยประทังปัญหาน้ำท่วมรอระบายได้ในระยะสั้น
ผล ข้อสี่นี้ต่อเนื่องครับตอนนี้ เอ ดี บี เมือง World Bank และหลายองค์กรเขามองว่าเมืองใหญ่ๆเนี่ยโดยเฉพาะกทมเนี่ย ประมาณสักยี่สิบปีมั้งฮะน่าจะจมน้ำเพราะฉะนั้น ถ้าจะแก้ปัญหาไม่ใช่ว่าต้องรอยี่สิบปีก็แก้ต้องเริ่มวางแผนต้องเริ่มคิดณวันนี้เพราะฉะนั้นคำถามคือจะรับมืออย่างไรกับการวิเคราะห์ว่าอนาคตกทมจะจมน้ำโอ้
อืม จะจมน้ำ
ต้องตอบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงยิ่งกว่าจริงอยากจะเห็นไปดูที่หลักหมุดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าที่บางขุนเทียนตอนนี้หลักหมุดต้องนั่งเรือออกไปอยู่ในทะเลแล้ว
อ๋อใช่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  เออใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
จริงยิ่งกว่าจริง
ถูกต้องครับ
ผู้ว่ากทมคนนี้ผมตั้งใจจะเป็นคนที่เริ่มต้น
ครับทำอะไร
ไม่ฉะนั้นแล้วอย่างที่พี่วีว่าสิบปี
ครับ
มันทำไม่ทัน
อ่า
วิธีการทำก็คือต้องคิด
มีอะไรบ้างครับ
ต้องคิดว่ากรุงเทพต้องร่วมมือกับปริมณฑล
อ่า
เขาเรียกว่า Greater Bangkok เหมือนกับ Greater Tokyo
ไม่ได้มองแค่กรุงเทพ
มองไม่ได้ครับ
อ่ะยังไงต่อ Greater Bangkok แล้ว
ครับ การประสานกันต้องมาตั้งแต่กรุงเทพ
อืม
สมุทรปราการสมุทรสาคร
ปทุมธานี
ปทุมธานีอยุธยา
นนทบุรี
นนทบุรี
ใช่แล้วถึงอยุธยาด้วยนะพี่โอ
อ๋อ
เพราะว่าคนอยุธยาเนี่ยรับน้ำกรุงเทพปีที่แล้วไปสองเดือน
ใช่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 
อ่า
ต้องกราบขอบคุณคนอยุธยาเลยแต่ที่สิผมจะทำก็คือมันถึงเวลาที่ผมจะเริ่มต้นนะครับประสานนักวิชาการนักเทคโนโลยีของประเทศไทยและของต่างประเทศ
อืม
ที่เขาทำมาแล้วเนเธอร์แลนด์นะครับญี่ปุ่นจีน
อืม
ใช่
หรือแม้กระทั่งล่าสุดนะครับที่อิตาลีนะครับที่เวนิส เราคิดว่าอะไรที่เหมาะสมกับประเทศไทยที่สุดและที่สำคัญเรื่องยากมากก็คือการรับฟังเสียงพี่น้องประชาชน
ผมถาม
และการชดเชย
กา
ที่
มันต้องเริ่มต้นเสียทีครับถ้างั้นไม่ทัน